สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ศักดิ์ ลิ้มศรีศิริกุล จะมาพูดเกี่ยวกับการกำหนดกลุ่มตัวอย่างนะครับ การกำหนดกลุ่มตัวอย่างตัวอย่างแรกคือการกำหนดประสบการณ์ของผู้วิจัยนะครับ วิจัย การกำหนดประสบการณ์ผู้วิจัยของผู้วิจัย มันเป็นการที่ไม่แน่นอนตายตัว อ้างจากวิจัยครั้งก่อนๆนะครับ ต่อมานะครับ การกำหนดตัวอย่างงบประมาณ งบประมาณนะครับ งบประมาณคือว่าเราเอาเราเราก็ตั้งงบประมาณไว้ แล้วจำนวนคนไว้ แล้วเราก็มาทำกำหนดของเราเองได้นะครับ ข้อสามนะครับกำหนดตัวอย่างเกี่ยวกับสถิตินะครับกำหนดตัวอย่างเกี่ยวกับสถิติ คือการกำหนดตัวอย่างตามสถิติที่เราคำนวณไว้นะครับ ข้อสี่นะครับ การกำหนดตัวอย่างของเอ่อตารางนะครับ ตารางนะครับ คือนิยมนิยมเพราะว่าตามความสะดวก ตามผู้ตามตารางผู้ที่ทำไว้นะครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้มาพูดสู่หัวข้อที่สองคือวิธีการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างนะครับ คัดเลือกตัวอย่าง การคัดเลือกตัวอย่างก็จะมีความน่าจะเป็นนะครับ และก็ไม่น่าจะเป็นครับ น่าจะเป็นก็จะมีสี่หัวข้อคือ แบบง่าย แบบง่ายเราจะใช้วิธีการโดยอาศัยตารางสุ่ม ตารางสุ่มเอานะครับ วิธีการแบบง่าย ต่อมาแบบเป็นระบบครับ เป็นระบบคือจะเลือกตัวอย่างหนึ่งทุกๆช่วงที่กำหนดไว้ตามที่ต้องการนะครับ ต่อมานะครับ คือ ขั้นตอนนะครับ เป็นขั้นตอน เป็นขั้นตอนก็คือแบ่งตามกลุ่มเป็นคุณสมบัติ เช่น เพศ อายุ ระดับการศึกษานะครับ ต่อมานะครับ คือยกกลุ่มครับ ยกกลุ่มคือ เราจะสัมภาษณ์แต่ละกลุ่ม แต่ว่ามีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้คือความน่าจะเป็นนะครับ ต่อมาความไม่น่าจะเป็นนะครับ ความไม่น่าจะเป็นคือตามความสะดวกครับ ตามความสะดวกคือเราจะเลือกสัมภาษณ์ข้อมูลกับผู้ที่สะดวกให้ข้อมูลกับเรานะครับ ต่อมาก็คือตามวิจารณญาณนะครับ วิจารณญาณก็คือเราจะเลือกตามเงื่อนไขที่วิจารณญาณตามหัวข้อวิจัยตั้งขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ คือกลุ่มตัวอย่างโควต้าครับ โควต้า โควต้าคือเราจะคัดเลือกกลุ่มที่มีคุณสมบัติไม่เหมือนกันไว้ล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับ ต่อมาก็คือ ตัวอย่างแนะนำต่อไปนะครับกลุ่มตัวอย่างแนะนำต่อไป เราก็จะไปสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างที่มีจำนวนน้อยๆและให้เขาอ่ะแนะนำ บุคคลต่อๆไป เพื่อทำการวิจัยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อมานะครับ เราจะพูดเกี่ยวกับเทคนิคการร่างคำถามนะครับเทคนิคการร่างคำถามก็จะมีสามหัวข้อมีทั้งหมดสิบสามวิธีสิบสามวิธีนี้ผมจะยกตัวอย่างมาแค่ หกตัวอย่างนะครับเช่นข้อที่หนึ่งก็เป็น คำถามที่จำเป็น ใช้ภาษา ให้เหมาะกับผู้ตอบนะครับ มีความชัดเจนแม่นยำ มีคำถามซ้อน แล้วก็ประเภทสมมุติฐานนะครับ ต่อมาก็ไม่ควรไม่ควรเน้นเรื่องความจำนะครับ ตัวที่ยกตัวอย่างมาหกหัวข้อนี้คือจะเกี่ยวกับ สิบสาม สิบสาม วิธี เทคนิคการร่างคำถามนะครับ หัวข้อที่สองนะครับ คือเครื่องมือในการ วัดมีสี่ระดับสี่ระดับนี้มี มาตราวัดที่เป็น ชื่อหรือการแบ่งกลุ่มนะครับ สอง มาตราวัดแบบจัดลำดับนะครับ สาม มาตราวัดแบบ ช่วงนะครับ สี่ก็คือมาตราวัดในการอัตราส่วนนะครับผม ต่อมานะครับคือกำหนดมาตราส่วน วัดทัศนคตินะครับกำหนดมาตราส่วนวัดทัศนคติ ก็จะมี หกหัวข้อนะครับก็คือการเปรียบเทียบคู่นะครับหัวข้อที่หนึ่ง มาเปรียบเทียบคู่หัวข้อที่สองก็เป็นการเรียงลำดับนะครับ หัวข้อที่สามก็จะเป็นการให้คะแนนโดยกำหนด เอ่อผลผลรวมที่คงที่แล้วนะครับผม เอ่อหัวข้อที่สี่ก็จะเป็น วัดแบบ เอ่อลิขิตนะครับลิขิต ห้านะครับก็เป็น มาตราระดับความแตกต่างโดยความหมายนะครับ อันสุดท้ายข้อที่หกคือ มาตราส่วนชนิด มีคำตอบยืนพื้นไว้อยู่แล้วครับ ที่ผมพูดมาก็คือเทคนิคการร่างคำถามนะครับ ขอจบการรายงานเพียงนี้ครับขอบคุณครับ